สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Ragnarok M Eternal Love ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยเช่นเดิมนะครับเกี่ยวกับ รายละเอียดใน episode สิบจุดศูนย์ นะครับ ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ สำหรับวันนี้นะ เราจะมาคุยเกี่ยวกับ ตลาดนะครับก็คือตลาดค้าขายตลาดสดนั่นแหละเรียกง่ายๆนะครับ ก็มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะนะที่เพื่อนๆหลายคนเอ่อบางคนก็รู้แล้วแต่ บางคนก็ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยว วันนี้เราจะมาพูดคุย นะครับเกี่ยวกับตลาดสดใน episode สิบจุดศูนย์ กันนะครับผม อ่าก่อนก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องตลาดสดนั้นนะครับเราก็ มารู้กันก่อนละกันว่า episode สิบ นั้น มันจะมีอุปกรณ์สวมใส่นะครับ ชนิดใหม่เป็นประเภท Armor ทั้งหมดนะครับ Armor Accessory ผมก็ขอรวมเป็นประเภทเดียวกันละกัน นะมันจะเข้ามาครบเซตนะครับ ครบเซตทั้งหมดก็จะเป็น Asian Equipment นะครับหรือ เอ่ออุปกรณ์ที่เรียกกันใน ผู้เล่นไทยก็เป็นอุปกรณ์โบราณนะครับ เอ่อทีนี้มันจะมีรายละเอียดที่ว่าคือทีมงานเนี่ยถ้าผู้เล่นใหม่เขาจะดูดูหน้าจากไอตัว ระบบผู้ช่วยนะเดคอนเนี่ยนะครับ ก็ จะเปลี่ยน เอ่อเซตแนะนำเป็นเซตอุปกรณ์สวมใส่ ที่เป็น เอ่อ อุปกรณ์โบราณหรือ Asian Equipment ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะไม่มีอุปกรณ์ที่เป็น Synthesis หรืออุปกรณ์ม่วงนะครับ ให้เราเห็นเลยสำหรับในส่วนของอุปกรณ์เอ่อ Armor ทั้งเซตนะครับยกเว้น อาวุธเท่านั้นที่ยังใช้เป็นอุปกรณ์ Synthesis คืออุปกรณ์ม่วงอยู่นะครับ เอ่อ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อทีมงานเขา เอ่อลงมาให้แบบเนี้ยคือ อุปกรณ์โบราณเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วนะว่ามันขายในตลาดกลางไม่ได้นะครับ นะมันก็จะเกิดปัญหาอย่างหนึ่งแล้วแหละนะใน ในการค้าขายนะครับของผู้เล่นนะก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ เอ่อ อ่ะ คือตอนเนี้ย ผมก็ ทราบแล้วว่าผู้เล่น sea ทุกคนหรือผู้เล่นนอกจีนนั่นแหละไม่ว่าจะ global เอ็น เอ่อ Japan เกาหลีนะครับ ก็เริ่มเทขายเทขายอุปกรณ์ม่วงกันแล้วแหละนะอุปกรณ์ม่วงอุปกรณ์ synthesis นะครับทั้งหลาย นะยกเว้นอาวุธอาวุธก็ยังใช้กันอยู่นะ แต่พออุปกรณ์ม่วงอุปกรณ์ synthesis ทั้งหลายเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเทขายกันละนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ แต่ถ้าเป็นเป็น main server เนี่ยมันจะเยอะกว่านี้นะ เนี่ยครับ ก็เริ่มเทขายกันละเนี่ย ส่วนใหญ่ที่เทขายกันนะบางทีก็ขายออกบางทีก็ขายไม่ออกก็วัดดวงเอากัน <laughs> เนี่ย โอลินโกบตั้งสี่สิบเอ็ดอันยังขายไม่ออกอ่ะนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่าเข็มขัด อ่าอะไรวะ assassin ป่ะอันนี้ที่เขาเรียกกันอ่ะเออ หกพันหนึ่งยี่สิบอันอ่ะเออยังขายไม่ออกเลยผมก็ตั้งขายไปก็ยังขายไม่ออก เนี่ยประดับ critical เนี่ย ยี่สิบสองเนี่ย นะครับก็นั่นแหละมันจะเป็นปัญหาที่ว่าเอ่อ ไอ้ที่ผู้เล่นเอ่อหาเงินกันหลักๆกันนะครับก็คือขายอุปกรณ์สวมใส่พวกนี้เป็นอุปกรณ์ synthesis อุปกรณ์ม่วงอุปกรณ์ปกตินะ เอ่อปัจจุบันนี้มันก็เริ่มขายกันไม่ได้ละนะครับเพราะว่ามันล้นตลาดนะ เนื่องจากผู้เล่นก็ รู้ข้อมูลกันแล้วแหละว่า Asian Equipment เข้ามาแน่นอนนะครับ ก็ทำให้เริ่มมีการเทขายนะครับคือผู้เล่นส่วนใหญ่ ผมก็ยังมองว่าเออเขาก็ เขาก็อยากเปลี่ยนอะนะอยากเปลี่ยนจากอุปกรณ์ม่วงไปเป็นอุปกรณ์โบราณนะครับ ก็คือทั้งเซตเขาเนี่ยนะ แต่ถ้าจะถามว่าอุปกรณ์ม่วงกับอุปกรณ์โบราณมันดีอย่างมันมันแตกต่างกันอย่างไรทำไมผู้เล่นถึงเทขายอุปกรณ์ม่วงกันหมด เอ่อ ก็พูดได้ตรงๆว่าคือของใหม่นะ ของใหม่ผู้เล่นก็ อยากใช้อยากมีอยากได้นะครับ มาใส่ไว้นะแล้วก็ ไอ อุปกรณ์โบราณเนี่ยคือตัวคุณสมบัติเนี่ย ถึงแม้มันจะยังไม่มีเซต ไม่มีเป็นเซตแบบอุปกรณ์ม่วงนะครับที่เป็นเซตกับอาวุธเซตกับเครื่องประดับนะ แต่ก็ ผมมองว่าคุณสมบัติของมันอ่ะ มันก็ยัง อยู่ในระดับพอๆกันนะ ผมก็ไม่รู้นะว่าไหนดีกว่าแต่ถ้ามองโดยรวมอ่ะ คุณสมบัติมันพอๆกับ อุปกรณ์สีม่วงนะครับ สำหรับ การใช้งานทั่วไปนะแต่ถ้าเพื่อนๆต้องการแบบเป๊ะๆ skill เดียวอย่างเงี้ย สมมติอุปกรณ์นินจานะครับดาวกระจายกับไอ้เครื่องประดับไฟอ่ะ อันนั้นก็เพิ่มพลังโจมตีธาตุไฟนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเล่นเวทเดียวอ่าก็ อาจจะไปเล่นเป็นเซตธาตุไฟก็ได้นะ จับคู่กันนะครับ เพื่อเพิ่มความสามารถของ skill นะ แต่โดยรวมก็ไม่ได้เล่น skill เดียวกันหรอกนะ ผมมองอย่างเงี้ย โดยรวมก็แม่งเล่นหลากหลายนั่นแหละครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานแต่ละพื้นที่นะ ผมส่วนตัวผมก็มองว่าเอ่อ Ancient Equipment ถึงแม้มันจะยังไม่มีเซตนะ ไม่มีเป็นคุณสมบัติเป็นเซตนะครับ แต่ก็คุณสมบัติที่มันเอ่อเราที่เราต้อง random มันก็ดูว่าเอ่อครอบคลุมครอบคลุมหลากหลายมากกว่านะครับ ไม่ไม่เจาะจง skill ใด skill หนึ่งนะครับ เออผมสรุปแล้วกัน ผมมองว่า Ancient Equipment มันมันไปได้ไกลกว่านะครับ แล้วก็อนาคตอ่ะอาจจะมีอัปเดตอีกนะ มันจึงทำให้ผู้เล่นตอนเนี้ยก็หลายคนก็เทขายของม่วงทิ้งนะครับ แต่มันก็มีข้อดีนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะหรือผู้เล่นเริ่มต้นระดับเริ่มต้นนะ ก็ได้ซื้อสินค้าราคาถูกนะครับ ก็ไปหาซื้อได้ตามตลาดกลางนะ ก็ถ้าจะถามว่าเออมันจะตก มันราคาสินค้ามันจะตก มันจะลดฮวบเลยหรือเปล่าก็ ก็ตอนนี้มีคนเทขายกันเยอะนะครับ ราคาสินค้ามันก็ลดอย่างรวดเร็วแหละนะครับ ก็คงรอสักพักอะกว่าราคาตลาดมันจะคงที่นะนะครับ จนกว่า episode สิบจุดศูนย์ จะอัปเดตใน sea นะ หรืออาจจะในอนาคตละกันไม่ไม่ confirm นะครับว่ามันจะคงที่เมื่อไหร่นะอืมสิ่งที่เอ่อขายได้ณปัจจุบันนี้นะครับ มันก็จะไม่ใช่ไอ้พวกอุปกรณ์สวมใส่แบบปกติทั่วไปแล้วล่ะเอ่อมันก็จะเป็นอาวุธนะครับ อาวุธเนี่ยยังขายได้อยู่นะ ตอนนี้คือถ้าแนะนำในเรื่องการขายนะ เพื่อนๆก็ไป craft อาวุธไปตีบวกอาวุธขาย อันนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับอันที่สองนะครับ ที่ขายได้กันมากมายนะอีลูโอลินะครับอีลูโอลิอันนี้ขายได้ตลอดทั้งปีทั้งชาติก็แล้วก็เมื่อ Ancient Equipment มาใหม่นะครับ ความต้องการอีลูโอลิก็ถือว่าเเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นมากมายมหาศาลนะ ก็ลองไปหากันดูลองไปฟาร์มกันดูนะครับอีลูโอลิที่โคโมโดนะเอ่ออันอื่นๆมีอะไรน่าขายได้นะครับ ก็จะพยายามแนะนำวัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบที่ขายได้ตอนนี้เอ่อก็คือจะเป็นวัตถุดิบที่ใช้สร้าง สร้างอุปกรณ์สวม สร้างอุปกรณ์ก็คืออาวุธของอาชีพใหม่นะครับคือโซลิงเกอร์นะครับก็ เอ่ออันนี้เพื่อนๆก็อาจจะต้องไปดูนะที่เอ่อไกด์ที่ผมทำไว้หน้าเพจนะครับรายละเอียดนะ ก็มันมันก็ยังขายได้อยู่นะครับ แต่แต่สำหรับวัตถุดิบอื่นๆล่ะอะไรมันขายได้บ้าง เอ่อมันมันก็ตอบยากนะสำหรับอะไรขายได้ขายไม่ได้นะบางคนก็ซื้อไปเพื่อบริจาคกิลนะครับซื้อไปเพื่อทำ quest นะ เออ มันมันมันยิบย่อยอะ่ะแต่ผมก็บอกหลักๆแล้วกันว่าไออุปกรณ์ที่เอ้ย วัตถุดิบวัตถุดิบที่ขายได้นะครับก็คือวัตถุดิบที่ใช้สร้างอุปกรณ์ของโซลิงเกอร์นะอันนั้นจะขายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็วัตถุดิบ ที่ใช้ ที่ใช้สร้างกองไฟสีแดงนะครับกองไฟสีแดงกับกองไฟสีฟ้านะ ที่เอาไว้ซ่อมอุปกรณ์ Asian Equipment ตั้งแต่ เสื้อนะครับแล้วก็ Off Hand นะครับ เครื่องประดับ ผ้าคลุมรองเท้านะยังยังขายได้อยู่นะสำหรับ ไอเทมเหล่านั้นนะครับ ต่อไปก็ จะเป็นที่จับสัตว์นะครับ ที่จับสัตว์ก็พอยังขายได้อยู่นะครับโดยเฉพาะไอ เอ่อที่จับสัตว์ที่จะมาใน อี พี สิบจุดศูนย์ นะครับก็ถ้ามีขายก็มีคนหนึ่งเยอะนะ ต่อมาก็จะเป็นการ์ดนะครับ การ์ดบอกตรงๆว่าขายว่าขายได้ทั้งปีทั้งชาติเหมือนกันนะการ์ด เพียงแต่ว่าเอ่อต้องดูด้วยว่าการ์ดการ์ดใด ใช้งานนะครับการ์ดใดที่เขาใช้งานกันหรือไม่ใช้งานนะก็ต้องไปหาตรวจสอบดูกันนะครับ อ่ะสำหรับเรื่องการค้าขายก็ แนะนำเพียงเท่านี้นะครับเรื่องการตลาดนะ เอ่อการค้าขายนี่ มันจะติดดอยถึงขนาดไหนอันนี้ก็ยังไม่รู้นะ แต่อันนี้ผมก็แนะนำคร่าวๆนะครับว่า เอออะไร อะไรดีสำหรับผู้เล่นอะไร ที่เอ่อผู้เล่นก็ต้องไปปรับเปลี่ยนนะก็คือ ถ้าถ้าไม่อยาก ถ้าไม่อยากขายสินค้าที่ราคาถูกมากๆก็ให้รีบขายซะนะครับ อ่ะ ก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นตัดสินใจนะเรื่องเรื่องการค้าขายนะครับผมก็จะแนะนำมากอะไรไม่ได้เพราะว่าตลาดซีเนี่ย เออผู้เล่นมันเยอะการ เรื่องราคาเนี่ยมันผันผวนง่ายนะครับ นะ ก็ นั่นแหละครับผมก็มาขอ เอ่อแนะนำคร่าวๆเรื่องการตลาดเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ใน ครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ